เออ เออเออ
ปวดดิ
ตรงไหนอีกตรงไหนอีกข้างหูข้างหู
ถ่ายเลยถ่ายเลยว่า
ข้างหูตรงนี้
อืม
ข้างหูเอาหูออก
อืม
ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้แหละ
หากิจกรรมให้ลูกชายทำ
เป็นด้วย
อืม
ตัดผมให้พ่อเนี่ยตรงนี้ได้ยัง ตั้งใจมากเลย
เก่งมากเลย
เดี๋ยวโตไปเปิดร้านตัดผมเลย
เออ
ถ่ายข้าวถ่าย โอ้ตัดผมให้พ่ออะ ฮะ ถ่ายข้าว ตัดผมวันนี้ นี่ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะอันนี้ ให้แตงตัดผม พ่อ นี่แม่คอยดูอยู่คอยกำกับอยู่นะทุกคน นี่ใช้มือเดียวก็ได้จับมือเดียว ถ่ายไปเรื่อยๆ น้องตั้งใจมากเลยทุกคน หมดยาง ข้างหูถ่ายยาง ข้างหูข้างหูนั่นแหละ เอาหูออกอ่ะไหมแม่จับหูให้อ่ะนี่แถบนี้อ่ะ นี่ตรงนี้ยังเป็นนี่อยู่เลยนี่เห็นไหมยังยาวๆอยู่เลย นี่ตรงนี้ยังยาวๆอยู่เลย นั่นแหละ ดังแฟกๆเลยเห็นเปล่า
อยากจะเห็นหน้าอย่างเงี้ย หน้าตา ถ่ายเราถ่าย โอ้โห
โอเคโอเค
งานอาจารย์ เป็นช่างตัดผมนะเดี๋ยวส่งไปเรียน เดี๋ยวส่งไปเรียน
ทำไมผมเหรอผมติด
ผมเขี่ยออกอะ
อย่าปิดเครื่องก่อนอย่าเพิ่งไปโดนใบมีด จะปัดแบบนี้
ปัด
ปัด
โอ้โห
อ๋อปัดแบบนี้นี่
ช่างมันว่าเอ้ย
ปัดแบบนี้ให้
ผมเต็มหน้า
ให้ผมออกไปให้ผมออกจากเครื่อง พอผมออกจากเครื่องแล้วก็ตัดต่อใช่ไหม อ๋อต้องทำแบบนี้
เปิดให้ลูกอ่ะ
เปิดพ่อเปิดให้หน่อย
พ่อเปิดฮะ
เปิดได้แล้ว
ของจริงว่ะ
ตัดต่อเลยทุกคน นี่เป็นกำลังใจให้แตงด้วยนะ โอ้โห ยังดังแฟกๆอยู่เลย ตัด ฮะ
เนี่ย
ฮะ
ไปแล้ว
นี่นะคะแม่ก็จะมาเก็บ
ไม่ต่างก็มานี่เลยอย่าถ่ายเลย มาพ่อเนี่ย
แม่ก็มาจะเก็บรายละเอียดอีกนะคะ แม่ก็เก็บรายละเอียด ตรงส่วนที่แตงกิ้วตัดไม่หมด
นี่ก็เอาเก้าอี้ใหญ่ไปนั่ง
แต๊งกิ้วไปนู่นแล้ว เล่นแมคโครแล้วทุกคน แต๊งกิ้ว
อันนั้นให้เล่นเลยลูก เอาไว้เลย ไปเล่นเลย ไม่ต้องเก็บแล้ว ฉันไปได้แล้ว พังแล้ว
อ่ะ หันน่ะ หันไง
นี่ไงนะ รู้สึก